สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้นะครับเช่นเคยนะครับ ผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์นะครับวันนี้พาเพื่อนๆทุกท่านนะครับบุกป่า ฝ่าดง นะครับ พามารู้จักกับ เสาโทรเลขรถไฟนะครับซึ่งมี เพื่อนๆ หลายคนนะครับเพื่อนๆเราหลายคนในช่อง YouTube นะครับของผมที่อยากจะรู้นะครับว่าเสาโทรเลขรถไฟมี เอาไว้ทำไมครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับวันนี้อากาศร้อนมากนะฮะ อุณหภูมินี่ เกือบเกือบสี่สิบองศานะครับแดดจ้าตลอดทั้งวันนะฮะแต่ก็โชคดีหน่อยนะครับวันนี้มีร่มไม้อยู่ใกล้ๆนะฮะก็เลยอาศัยตรงนี้แหละนะครับเป็น ฐานที่มั่นแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวแดดแดดล่มๆนะฮะเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกนะฮะพาไปดูนะครับเสาโทรเลข รถไฟนะครับว่า มีไว้ทำอะไรนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า เพื่อนๆเราหลายคนเนี่ยนะครับก็ตั้งคำถามนะครับแล้วก็ดูแล้วเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ ก็สงสัยว่า ทางรถยนต์เนี่ยนะครับมีเสาไฟนะฮะตลอดแนวของ รถยนต์นะครับเพราะว่า รถยนต์เนี่ยนะครับวิ่งไปไหนก็ตามจะต้องมีไฟฟ้าส่องสว่างนะฮะบนท้องถนนแล้วก็สายไฟนะครับตาม เสาไฟที่เดินไปตามถนนเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปตามหมู่บ้านตามชุมชนนะครับเพื่อเอากระแสไฟฟ้าเนี่ยนะฮะไปใช้ ในชนบทในที่ต่างๆทั่วประเทศนะฮะ แต่หลายคนยังสงสัยอยู่ว่าเอ้าแล้วรถไฟเนี่ย วิ่งไปในป่าในเขาทำไมจะต้องมีสายไฟ นะฮะ ไปด้วยนะฮะข้างทางรถไฟนะครับไปตลอดทุกที่นะฮะไม่ว่าจะ ป่าลึกดงดิบขนาดไหนนะครับก็ต้องมี สายไฟนะครับห้อยระยงระยางเหมือนรถยนต์เหมือนทางรถยนต์นะฮะแต่ทางรถไฟ ไม่มีไฟส่องสว่าง นะฮะไม่มีไฟส่องราง <laughs> เหมือนกับถนนใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามา รู้จักนะครับ แล้วก็เข้าใจนะฮะว่าเสาโทรเลขรถไฟเนี่ยนะครับมีเอาไว้ทำไมแล้วมีความสำคัญยังไงนะครับต่อการเดินรถไฟนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพา เพื่อนๆทุกท่านนะครับมารู้จักกับเสาโทรเลขรถไฟกันนะครับ เดี๋ยวแดดร่มสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะ พาออกไปตะลุยภาคสนามกัน <laughs> ตอนนี้ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวละลายนะฮะเพราะว่าแดดแรงมากนะครับเดี๋ยวจะเป็น heat stroke นะครับ <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ แล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ สถานีรถไฟลำชีนะฮะจริงๆยังไม่ยังไม่ถึงสถานีนะครับเพราะว่าผมเดินจากสถานีมานี่ก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับเพื่อจะมา พามาดูเสาโทรเลขนะฮะเอ้าทำไมจะต้องเดินมาตั้งกิโลนึงเพราะว่าเสาโทรเลขต้นนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับมีข้อมูลที่ค่อนข้างจะครบถ้วน กว่าต้นอื่นๆนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับแต่ตอนนี้ผมจะบอกก่อนว่าที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ว่าผมจะรอให้แดดร่มเนี่ยตอนนี้ผมไม่รอแล้วผมรอมันหนึ่งชั่วโมงเต็มๆแล้วนะฮะยังยังมีแดด อยู่เลยนะฮะยังร้อนอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าผมนั่งนานกว่านี้สงสัยผมโดน งูเหลือมคาบไปกินแน่ๆเอาละนะครับเพราะว่าบริเวณนี้นะครับเป็นเป็นป่านะครับเป็นป่าสถานีรถไฟลำชีเนี่ยเป็นสถานีที่อ่าบริเวณรอบข้างมีความอุดมสมบูรณ์มากนะฮะมีป่าไผ่แล้วก็ต้นไม้ นะครับค่อนข้างเยอะมากนะฮะบริเวณที่ผม พาเพื่อนๆนะครับมา อยู่ตรงจุดนี้นะครับก็เป็นช่วงห่างจากสถานีลำชีประมาณ เกือบเกือบกิโลหนึ่งนะฮะประมาณเกินครึ่งกิโลนะเอาละนะครับวันนี้นะครับผมจะ อธิบายนะครับว่า เสาโทรเลขรถไฟนะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับมันเอาไว้ทำไมนะฮะมีประโยชน์อะไรนะฮะทั้งทั้งที่มันไม่ได้ มีหลอดไฟสองทางไม่ได้ เอาไว้ใช้ในการส่งกระแสไฟฟ้าไปตามหมู่บ้านตามอะไรนะฮะแต่ว่าเสาโทรเลขรถไฟนะมีความจำเป็นยังไงต่อการเดินรถไฟ วันนี้นะครับ ผมจะพาไปดูนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับบนเสาโทรเลขต้องบอกก่อนนะครับว่า คำว่าเสาโทรเลขเนี่ยนะครับหลายๆท่านนะครับที่ได้ยินคำนี้อาจจะบอกว่าโอ๊ยทำไมโบราณจังเลยนะฮะรถไฟไทยทำไมเอาอีกแล้วนะฮะดราม่าอีกแล้ว ทำไมใช้คำศัพท์โบราณโบราณจริงๆคำว่าโทรเลขเนี่ยนะฮะเราถ้าถ้าได้ยินแค่นี้นะฮะเราก็จะเข้าใจไปถึงการสื่อสารในยุคสมัยสักคริสตศักราชที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะฮะไอ้ตาแลบแก๊ปแตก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 ที่กดส่งข้อความ นะฮะทางสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์นะฮะซึ่งเป็นการสื่อสารในคริสตศักราชที่ยี่สิบสาม นะครับซึ่งเป็นช่วงที่ การสื่อสารของโลกเนี่ยเริ่มจะมีการพัฒนามากขึ้นนะครับหลังจากเราส่งจดหมายกันมาหลายสิบทศวรรษ <laughs> นะครับเอาล่ะนะครับถ้าพูดถึงโทรเลขเนี่ยนะฮะหลายท่านอาอาจจะนึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับที่ เกี่ยวกับเรือสำราญลำหนึ่งซึ่งชนภูเขาน้ำแข็งนะพูดชื่อเรื่องก็รู้ฮะไททานิกนะฮะโทรเลขมีบทบาทสำคัญนะครับในการแจ้งข่าวแจ้งเหตุต่างๆนะครับแต่ว่า บ้านเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะครับได้เอาโทรเลขนะครับระบบโทรเลขสัญญาณโทรเลขเนี่ยมาใช้ครั้งแรกนะฮะ เมื่อ ประมาณช่วงที่มีการก่อสร้างทางรถไฟของเอกชนสายแรกในประเทศไทยก็คือทางรถไฟสายปากน้ำ นะครับเป็นการเอาระบบโทรเลขเนี่ยนะครับเข้ามาใช้ นะครับในการอำนวยความสะดวกเรื่องของการเดินรถไฟ สายปากน้ำนะครับในช่วงปีประมาณ อ่าไม่ไม่แน่ใจประมาณปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด หรือเปล่านะฮะถ้าข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโทรเลขนะฮะจึงมีความสำคัญมากนะฮะนำมาใช้ครั้งแรกในการ เดินรถไฟในประเทศไทยนะฮะก็ ภายหลังนะครับก็มีการก่อตั้งนะครับกรมไปรษณีย์โทรเลขซึ่งปัจจุบันนี้ ได้ยกเลิกได้ยุบไปแล้วนะฮะกรมไปรษณีย์โทรเลขนะฮะพูดถึงในสังคมทั่วไปคำว่าโทรเลขนี่หลายคนอาจจะไม่รู้จักแล้วก็ได้นะครับแต่สำหรับในสังคมของคนรถไฟนะครับคำว่าโทรเลขนะฮะ มีใช้ในทุกๆวันนะครับคำว่าโทรเลขนะฮะมีใช้ในทุกๆวันใช้ยังไงนะครับ เป็นเพียงคำที่ถูกยกมาจากคำสมัยก่อนนะฮะแต่รูปแบบในการใช้งานนะฮะไม่เหมือนปัจจุบันอ่ะโทษฮะไม่ไม่เหมือนแต่ก่อน หมายว่าไม่ต้องมากดส่งตะแลบแก๊บนะฮะอีกแล้วนะครับไม่ต้องมาส่งสัญญาณแบบนั้นอีกแล้วสมัยนี้มีโทรศัพท์สมัยนี้มีอ่า Facebook มี ไลน์ มีการสื่อสารเยอะแยะมากมายนะครับที่ให้เลือกใช้นะคำว่าโทรเลขนะฮะจึงเป็นเพียงคำศัพท์นะครับที่อ่าถูกยกมาจาก คำในอดีตนะฮะเพื่อใช้ในกิจการเดินรถไฟในปัจจุบันนะครับ คำว่าเสาโทรเลขนะฮะเสาโทรเลขก็เช่นกันนะครับไม่ใช่เป็นสัญญาณสาย ส่งตะแลบแก๊ปแล้วนะฮะปัจจุบันนี้นะครับเป็นสายที่ใช้ในการวางพาดสายโทรศัพท์บ้างนะครับใช้ในการ ส่งสัญญาณในการขอทางสะดวกหรือใช้พาดสายไฟนะครับเกี่ยวกับแท็กสัญญาณต่างๆนะครับสัญญาณตามทางรถไฟนะฮะสัญญาณไฟสี หรือสัญญาณต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องกั้นถนนนะฮะหรือตู้รีเลย์ต่างๆนะครับถูกใช้นะครับแทนสายโทรเลขทั้งหมดแล้วนะฮะปัจจุบันนี้คำว่าโทรเลขนะฮะที่เราเรียกกันว่าสายโทรเลขหรือเสาโทรเลขนะฮะโทรเลขโทรเลขจริงๆไม่มีแล้วนะครับก็เป็นเพียงคำ ที่ใช้นะครับไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยน การใช้คำเฉยๆนะฮะก็เหมือนกับหลักกิโลนั่นแหละนะฮะเอาละนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับบนเสาโทรเลขนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเสาโทรเลขนะครับสำหรับการเดินรถไฟ การเดินรถไฟในปัจจุบันนะฮะถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ เสาโทรเลข ถ้าเปรียบกับ รถยนต์นะฮะหรือถนนนะครับเปรียบเสมือนหลักกิโล นะครับยังไงนะครับ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับต่างจังหวัดนะฮะเวลาเราขับรถยนต์ใช่ไหมครับเวลาเราขับรถยนต์นะฮะเราจะรู้นะฮะได้ยังไงว่าอีกกี่กิโลเมตรนะครับจะถึง ปลายทางจุดหมายปลายทางที่เราจะเดินทางไปนะฮะ ถ้าเรา คุ้นเคยเส้นทางเราอาจจะไม่ต้องดูก็ได้นะฮะหลักกิโลแต่ถ้าเรา ไปบ้านญาติต่างจังหวัดไกลๆอะไรอย่างนี้นะครับเราอาจจะต้องอาศัยหลักกิโลนะครับเพื่อ อำนวยความสะดวกนะครับในการ ตรวจสอบระยะทางนะครับว่าเอ๊ะอีกกี่กิโลเมตรนะครับจะถึงโคราชอะไรอย่างนี้นะฮะอีกกี่กิโลเมตรจะถึงเชียงใหม่หรือว่าอีกกี่กิโลเมตรนะครับจะถึงระยองจะถึงกระบี่พังงาอ่ะก็แล้วแต่นะฮะตามภูมิภาคนะครับก็เราก็ อาศัยนะครับ หลักกิโลเมตรนะครับในการ วัดดูว่า ว่า ระยะทางนะครับเท่าไหร่นะครับสำหรับทางรถไฟเนี่ยนะครับก็เช่นกันนะครับทางรถไฟนะครับ หนึ่งกิโลเมตรนะครับจะประกอบประประกอบด้วยเสาโทรเลขทั้งหมดสิบหกต้นนะครับ อ่าอันนี้เป็นมาตรฐานในการจัดตั้งเสาโทรเลขของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะตั้งแต่เดิมนะฮะตั้งแต่ดั้งเดิมหนึ่งกิโลเมตรนะครับเท่ากับเสาโทรเลขทั้งหมดสิบหกต้นนะครับสิบหกต้นนะครับหนึ่งกิโลเมตรนะครับเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรนะฮะสิบหกต้นแล้วก็เอามาหารนะครับ หนึ่งพัน หารสิบหกนะฮะใครมีเครื่องคิดเลขอยู่ใกล้ๆนะฮะก็ลองกดดูนะครับผมไม่มีเครื่องคิดเลข <laughs> นะครับไม่ได้แซวใครนะ เอาล่ะนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับตัวเลขที่อยู่ข้างบนเสาโทรเลขกันดีกว่านะครับ เอาล่ะนะครับผมจะอธิบายนะครับให้ดูชัดๆนะครับเห็นตัวเลขข้างบนที่อยู่บนเสาโทรเลขไหมฮะที่กำกับไว้นะฮะ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับขีดทับแล้วก็ข้างล่างเป็นเลขเก้านะฮะอ่า สี่ หนึ่ง หนึ่งขีดเก้า นะครับหมายความว่าอะไรนะครับ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับก็เป็น อ่าตัวเลขที่ให้เราทราบได้ว่า อ่าจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกิโลเมตรที่สี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับกิโลเมตรที่สี่ร้อยสิบเอ็ดวัดจากไหนนะครับกิโลเมตรนะครับของรถไฟนะฮะหลักเสาโทรเลขนะครับระยะทางของรถไฟนะครับกิโลเมตรที่หนึ่งนะครับตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับก็คือหัวลำโพงนั่นแหละนะฮะจริงๆคือสถานีรถไฟกรุงเทพ <laughs> นะครับเราเรียกกันว่าหัวลำโพงนะครับกิโลเมตรที่ศูนย์นะครับอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับก็นับมานะครับจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพประมาณ สี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับสี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะฮะซึ่งอยู่ที่สถานีรถไฟลำชีนะครับขีดเก้านะครับหมายความว่าเสาโทรเลขจำเมื่อสักครู่ที่ผมบอกได้ไหมฮะเสาเสาโทรเลขนะฮะหนึ่งกิโลจะมีทั้งหมดสิบหกหลักนะครับเสาโทรเลขหลักที่เราเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นหลักที่เก้านะครับ หลักที่เก้านะครับ เอาละนะครับทีนี้พอเรารู้ตรงตรงนี้แล้วนะฮะเราก็มาคำนวณกันว่าระยะทางจริงๆจาก สถานีรถไฟกรุงเทพนะฮะหลักกิโลเมตรที่ศูนย์จนถึงตรงเนี้ย นะครับเป็นเท่าไหร่ก็เอา หกสิบหกต้นนะครับเอา หนึ่งพัน นะครับหารสิบหกนะฮะระยะทางนะฮะระหว่างเสาโทรเลขนะครับต้นหนึ่งนะครับห่างกันอยู่ประมาณ หกสิบสองจุดห้า เมตรนะฮะเห็นไหมครับเสาโทรเลขต้นนู้นไกลๆนู้นกับกับต้นที่เราอยู่ใกล้ๆนี้นะฮะ อ่าต้นนู้นเป็นต้นที่แปดนะฮะหลักที่แปดนะครับส่วนหลักนี้นะครับเป็นหลักที่เก้านะครับ อ่าไม่ใช่ออกหวยนะ <laughs> นะครับหลักเสาโทรเลขนะฮะหลักที่เก้านะครับ อ่าจะมีทั้งหมดสิบหกหลักนะครับสำหรับเสาโทรเลขรถไฟเป็นมาตรฐานนะครับ อ่าตายตัวไหมถามว่าสิบหก สิบหกหลักตายตัวไหม อ่าจะมี ผิดเพี้ยนนะฮะหรือว่าคลาดเคลื่อนได้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เป็นตอนภูเขานะครับหรือว่าทางโค้งแคบๆซึ่งต้องวางหลักเสาโทรเลขถี่ขึ้นนะครับก็จะมีการเพิ่มหลักเสาโทรเลขไปนะครับอาจจะเป็นยี่สิบนะฮะอาจจะเป็นยี่สิบห้า สามสิบนะครับหรือมากกว่านั้นนะฮะซึ่งในสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสายอีสานนะครับหลักเสาโทรเลขที่มากที่สุดนะครับอยู่ในช่วงสถานีคลองไผ่นะครับ มีทั้งหมดห้าสิบหลักเลยทีเดียวนะครับเอาละนะครับก็ อันนี้นะครับเป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัวเลขที่เราอ่านนะครับบนหลักเสาโทรเลขนะฮะ แล้วนะครับขีดสีแดงๆนะครับเห็นไหมฮะขีดสีแดงๆนะครับที่อยู่ข้างใต้เลขเก้านะครับหมายความว่าอะไรนะครับขีดสีแดงนะครับเป็น mark นะครับ mark ให้ รู้ว่า เสาโทรเลขหลักที่เก้าเนี่ยนะฮะเป็นจุดกึ่งกลางของหลักกิโลเมตรนะฮะหมายถึงว่าเป็นหลักครึ่งกิโลนั่นแหละนะครับเป็นสีแดงนะครับถ้าเป็นหลักที่หนึ่งนะครับของเสาโทรเลขนะครับทุกต้นจะทาด้วยสีเหลืองนะครับฉะนั้นนะครับสีเหลืองนะฮะเข้าใจว่าเป็นหลักที่หนึ่งนะครับส่วนสีแดงนะครับเข้าใจตรงกันว่าเป็นหลักกิโลเมตรที่เก้านะครับเอาละนะครับและทีนี้เราจะสังเกตอะไรได้บ้างนะครับกับหลักเสาโทรเลขนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับจะสังเกตนะครับหลักที่หนึ่ง กับหลักที่เก้านะครับซึ่งเป็นหลักกิโลเมตรกับหลักครึ่งกิโลเนี่ยนะครับจะมีการค้ำรางสเตย์นะครับตัวนี้นะฮะเป็นรางค้ำนะครับแบบนี้นะครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับ นะฮะ อ่านะครับเพื่อให้สังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็นะครับเป็น การป้องกันนะครับเสาโทรเสาโทรเลขนะครับที่ถูกลมพายุพัดนะครับ อ่าก็ครึ่งกิโลนะครับจะมีการค้ำแบบนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งต้นนะครับเฉพาะในเส้นทางที่เป็นทางตรงๆทางลาบนะครับส่วนทางโค้งนะครับก็จะมีการค้ำนะฮะทุกต้นนะครับตาม การดึงของสายโทรเลขนะครับเพื่อป้องกันเสาล้มนะครับ เอาล่ะนะครับทีนี้เรารู้อย่างนี้แล้วนะครับแล้วถามว่า สำหรับผู้โดยสารเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร <laughs> นะครับจริงๆก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากสำหรับคนที่เดินทางโดยรถไฟนะฮะแต่ สำหรับพนักงานรถไฟนะครับ เสาโทรเลขนะครับมีประโยชน์มากนะครับมากขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ครับสำหรับเสาโทรเลขนะครับ มีความจำเป็นนะครับ ในการเดินรถไฟมากขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังนะถ้าจะพูดถึงถ้าจะพูดถึงความจำเป็นจริงๆนะครับในอดีตนะฮะจำเป็นมากนะครับเพราะว่า สมัย มีมีรถไฟในกรมรถไฟหลวงนะฮะตั้งแต่ เริ่มแรกเนี่ยนะครับการสื่อสาร ใน ระบบต่างๆยังไม่มีฮะโทรศัพท์ ที่ไร้สายก็ยังไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ บนเสาโทรเลขนี่ฮะจะมีการเดินสายโทรเลขไว้ตลอดแนวเส้นทางนะฮะ และขบวนรถไฟนะครับทุกขบวนนะฮะ อาจจะมี โทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับติดตั้งอยู่บนขบวนรถนะฮะไอ้เจ้าโทรศัพท์ฉุกเฉินที่ว่าเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าจะ รถไฟวิ่งไปแล้วยกหูโทรศัพท์ โทรหาใครก็ได้นะฮะไม่ใช่นะฮะเป็นโทรศัพท์ที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับเช่นขบวนรถไฟเกิดประสบอุบัติเหตุนะครับอยู่ระหว่างทางนะครับซึ่ง สถานีทางสะดวกสองข้างเนี่ยนะครับสถานีรถไฟที่อยู่สองข้างนะฮะระหว่างที่รถไฟวิ่งเข้าไปจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยจะพูดง่ายๆว่าเป็นการขาดการติดต่อสื่อสาร โดยสิ้นเชิงในขณะที่ขบวนรถไฟวิ่งออกจากสถานีนะครับฉะนั้นนะครับการติดต่อสื่อสาร เดียวที่จะทำได้นะครับระหว่างสถานีรถอ่าระหว่างพนักงานรถไฟบนรถไฟนะฮะพนักงานบนขบวนรถไฟกับศูนย์ควบคุมนะฮะจะติดต่อได้ทางเดียวก็คือทาง โทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับโดยจะมีบนรถไฟนะครับหนึ่งเครื่องนะฮะระหว่างที่ขบวนรถไฟวิ่งไปนะ เกิดสมมุติว่ารถไฟ เกิดอุบัติเหตุนะครับตกรางนะครับหรือว่าขบวนรถไฟหัวรถจักรไอ้น้ำเกิดเสียนะฮะ จะทำยังไงนะฮะเมื่อขบวนรถไฟจอด กลับพนักงานบนขบวนรถไฟเนี่ยนะครับจะต้องใช้โทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับในการ ติดต่อกับศูนย์ควบคุมนะครับศูนย์ควบคุม จะติดต่อยังไงนะฮะเมื่อรถไฟเสียใช่ไหมครับก็ต้องเอาโทรศัพท์ที่ว่าเนี่ยนะฮะโทรศัพท์ เหมือนกับแบตเตอรี่รถยนต์ลูกหนึ่งนะครับ <laughs> เอามา เชื่อมต่อกับสายโทรเลขซึ่งจะเป็นสายสัญญาณนะครับเหมือนกับสายขั้วบวกขั้วลบนะฮะ ข้างบนเสาโทรเลขนะฮะสายโทรเลขข้างบนนะฮะจะมีการเขาเรียกการเกี่ยวสายโทรเลขนะครับเกี่ยวนะฮะขั้วบวกขั้วลบแล้วก็จะมีการต่อสายเข้าสู่ศูนย์ควบคุมนะครับแล้วก็จะเจ้าหน้าที่ก็จะต้องแจ้งเหตุนะฮะว่าตอนนี้รถไฟเสียอยู่ตรงนี้นะฮะหรือว่ารถไฟตกรางอยู่ตรงนี้นะครับมีอุบัติเหตุอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะฮะและสิ่งที่จะต้องแจ้งนะครับสำคัญที่สุดก็คือนี่แหละฮะตัวเลขที่อยู่บนเสาโทรเลขนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าหลักเสาโทรเลขนะครับว่าตอนนี้นะครับรถไฟของผม ขบวนของผมเนี่ยจอดเสียอยู่ตรงนี้นะหลักกิโลเมตรหลักเสาโทรเลขที่ สี่ร้อยสิบเอ็ดทับเก้า นะครับเมื่อศูนย์ควบคุมได้รับข้อมูลตรงนี้นะฮะก็จะมีการติดต่อประสานงานนะฮะให้ให้ความช่วยเหลือ ในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วแต่กรณีไปนะครับซึ่งการช่วยเหลือก็สามารถทำได้รวดเร็วนะครับเพราะรู้ตำแหน่งและรู้พิกัดนะครับของจุดที่ขบวนรถอยู่นะครับในปัจจุบันก็เช่นกันนะฮะถึงแม้จะไม่มี การใช้โทรศัพท์ฉุกเฉินแบบนั้นแล้วนะครับการเกี่ยวสายโทรเลขแบบนั้นแล้วปัจจุบันนะฮะมีอะไรฮะอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับมีวิทยุสื่อสารมีโทรศัพท์ไร้สายมี ไลน์มี Facebook นะฮะก็สามารถ แจ้งนะครับข้อมูลนะครับได้นะฮะอันดับแรกนะฮะเมื่อเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะฮะพนักงานขับรถก็จะวอแจ้งสถานีนะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะว่าตอนนี้นะครับรถไฟ เสียนะครับหรือว่ารถไฟตกรางอยู่ที่หลักกิโลเมตรนะฮะหลักเสาโทรเลขที่ สี่ร้อยสิบเอ็ดทับเก้า นะฮะ สี่หนึ่งหนึ่งทับเก้า นะฮะขอความช่วยเหลือนะครับก็จะมีการส่งนะครับทีมช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นขบวนรถช่วยเหลือนะฮะหรือว่าการ กู้ภัยต่างๆก็จะสามารถเข้ามาได้ เร็วขึ้นนะฮะเจ้าหน้าที่บำรุงทางนะครับจะเข้ามาซึ่งจุดเกิดเหตุได้เร็วขึ้นนะนี่คือความสำคัญนะครับของเสาโทรเลขนะครับ รวมถึงข้อมูลต่างๆนะฮะเกี่ยวกับ การเดินรถไฟนะครับข้อมูลหนึ่งนะครับเสาโทรเลขรถไฟนะฮะ ใช้วัสดุนะครับก็คือรางรถไฟนั่นแหละ <laughs> นะครับรางรถไฟเก่าๆที่เลิกใช้แล้วที่ถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเอามาทำเป็นเสาโทรเลขแบบนี้นะฮะ บางบางพื้นที่ก็จะเป็นเสาต้นเดียวนะครับเป็นรางรถไฟเส้นเดียวยิงขึ้นไปนะฮะแต่ปัจจุบันนะฮะเริ่มมีการใช้ เสาคู่แบบนี้นะฮะก็คือเชื่อมเป็นเสาคู่นะฮะซึ่ง ส่งผลให้มีความมั่นคงและก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ สำหรับเสาโทรเลขนะฮะ ปัจจุบันนะครับสายโทรเลขของเรานะครับไม่ไม่มีแล้วนะครับมีแต่เป็นสายส่งสัญญาณต่างๆนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ มีความ ก้าวหน้านะฮะแล้วก็เป็น จุดขายอีกอย่างหนึ่งนะฮะมีบริษัทสัมปทานนะครับหลายบริษัทนะฮะที่เป็นบริษัทเอกชนนะครับเข้ามาเช่าเช่า พื้นที่บนเสาโทรเลขของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะในการเดินสัญญาณโทรศัพท์ต่างๆในการ ส่งนะครับสายเคเบิลต่างๆนะครับเพื่อ กิจการของทางเอกชนนะฮะซึ่งก็เป็นรายได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เข้ามาในองค์กรที่เข้ามาในหน่วยงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะฮะและก็ไขข้อข้องใจนะครับของ เพื่อนๆนะครับที่ กำลังสงสัยอยู่ว่าสายไฟนะฮะและเสาไฟข้างทางรถไฟเนี่ยมันมีเอาไว้ทำอะไรนะฮะมีประโยชน์อะไรฉะนั้นนะครับก็หวังว่านะครับสิ่งที่ผมได้นำมาเผยแพร่นะฮะมาถ่ายทอดนะจะเป็นองค์ความรู้ต่างๆนะครับเป็น เพียงวิทยาทานนะครับให้กับ ทุกท่านนะครับที่ มีความใฝ่รู้นะครับในเรื่องราวต่างๆนะครับที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดนะครับเอาละนะครับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะหลังจากที่ผมออกไป ยืน พูดอยู่คนเดียวนะฮะข้างๆเสาโทรเลขนะครับก็แดดจ้าร้อนมากนะฮะหลังจากที่ผมเดินกลับเข้ามานะฮะ ก็ร่มพอดีนะฮะไม่มีแดดเลยนะฮะแหมนะครับผมอยากทะเลาะกับดวงอาทิตย์จังเลย <laughs> นะครับเอาละนะครับก็ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะถ้าเพื่อนๆนะฮะอยากจะรู้เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับอะไรนะครับใน การรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะถ้าผมมีข้อมูลนะครับ แล้วก็ความรู้นะครับจะนำมา บอกกล่าวนะฮะเผยแพร่นะให้เล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อเป็น วิทยาทานนะครับให้กับ คนรุ่นต่อๆไปนะฮะรวมถึง หลายๆท่านนะครับที่มีความสนอกสนใจนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้สวัสดีครับ